วิดีโอนี้สนับสนุนโดย EVme AXA Ceramic Pro เชียงใหม่และฟิลลามิน่า สวัสดีครับ อันนี้นะครับคือ Maxus Mifa 9 นะครับ ที่ยุโรปมันชื่อนี้นะ ที่เมือง Thai นะ มันจะเป็นในแบรนด์ MG แล้วมันก็จะเรียก Max มันจะเรียก MG Maxus 9 นะครับ แต่เป็นรถเดียวกันนะครับ แล้วก็อันนี้นะมันเป็นรถจีน Luxury MPV นะครับมันมีฟีเจอร์ที่มันเลิศมากแล้วนะ โดยเฉพาะในเบาะข้างหลังเนี่ยนะ แต่ว่ามันก็มีบางอย่างที่มันไม่ค่อยดีนะครับ เป็นข้อเสียนะครับ แต่ว่าโอเคจะเริ่มข้างหน้าก่อนนะ frunk นะครับ แล้วเนี่ยคันนี้นะผมก็ว่าดีนะเพราะมันมี frunk นะครับ มีฝาอย่างงี้นะ แล้วก็สายชาร์จอะไร หรือว่าอะแดปเตอร์อย่างอื่นนะ ไว้ได้นะครับ เนี่ย แล้วก็อันนี้นะ อันนี้คืออะไร <laughs> สั้นมากเลยผมไม่เคยเห็นเล็กขนาดนี้นะ <laughs> มันเป็น Asian size นะครับ โอเค แต่ว่าผมก็ชอบนะ รถที่มันมี frunk เพราะว่าเราก็เอาของอะไรที่มันอาจจะสำคัญนะ เช่นสายชาร์จอะไรไว้ข้างหน้านี้ได้ แล้วถ้าเราไปเที่ยวแล้วอยู่ดีๆ เราต้องการสายชาร์จเราก็เอามาจากข้างหน้าแล้วไม่ต้องคุ้ยมาจากข้างหลัง มันอาจจะมีกระเป๋ามีอะไรเยอะข้างหลังนะครับ แล้วก็เพราะว่าคันนี้เป็น Chinese luxury นะครับ มันก็ ไม่มี kick sensor แต่ว่ามันมี <laughs> motorized lift gate นะครับ ช้าหน่อยนะครับ <laughs> แล้วก็เนี่ยเบาะข้างหลังนะครับ โอเคมันมี 7 เบาะนะ แต่ว่ามันเป็น 3 ข้างหลังนะ แล้วก็ 2 แล้วก็ 2 นะ ปกติมันจะเป็น2 3 2 นะคันอื่นนะ แต่ว่าอันนี้นะ มันสามารถที่จะไหลไปได้ข้างหน้าหรือว่าข้างหลังนะครับ ถ้าเราต้องการที่เยอะเราก็ ไหลไปข้างหน้าจะได้มีที่ไว้ของเยอะ หรือว่าถ้าเราต้องการให้ผู้โดยสาร ข้างหลังสุดมีที่เราก็สไลด์ไปอย่างนี้นะ แล้วก็ถ้าเราพับเบาะนะครับ เราจะวัดดูว่ามันมีที่เยอะแค่ไหน โอเคอย่างนี้แล้วก็สไลด์ไปหน้าสุดเลยครับ โอเคแล้วก็เอา laser cannon ออกมา มันเป็นกล่องอย่างนี้นะมันเอาออกไม่ได้นะครับ เบาะข้างหลังเนี่ยว่าเราจะลองวัดดูนะที่นี่มันเป็น 57เซนติเมตรนะครับ แล้วก็ถ้าเราลองวัดจากข้างบนนี่นะ อย่างนี้ มันจะได้ประมาณ 118เซนติเมตรโอ้ ฝั่งนี้เท่าไหร่เนี่ย129เซนติเมตรว้าวฮะมันใหญ่ขนาดนั้นเลยเหรอ ใช่โอ้ฮะ แล้วก็ความสูงนี่เท่าไหร่นะ เช็คดู108เซนติเมตรนะครับ แล้วก็อันนี้ เป็นประมาณ70เซนติเมตรก็ดีนะบางคันนี่เป็น80เซนติเมตรเราต้องยกอะไรสูงขึ้นไปตั้งแต่แสนรถอันนี้นี่ เข้าไปสบายดีนะครับ แล้วก็ฝั่งนี้นะครับเนี่ยซับวูเฟอร์อยู่นี่นะครับ แล้วก็ฝั่งนี้ก็มีไฟอันหนึ่ง แล้วก็มี 12 โวลต์ 120 วัตต์แปลว่า 10 แอมป์ฟิวส์นะครับ บางคันนี่มันจะเป็น 15 แอมป์หรือว่า 100 180 วัตต์นะ อันนี้ก็ มีกำหนดนิดหน่อยว่ามันจะใช้กับอะไรได้ แต่ว่าส่วนใหญ่นี่ 120 วัตต์มันก็น่าจะพอนะครับ และนี่คือ Cybex e-Priam นะครับ มันเป็นรถเข็นเด็ก medium size ที่นอร์เวย์นะ เพราะว่าที่นี่เขาชอบใช้รถเข็นใหญ่ แต่ว่าอันนี้ถ้าเป็นเมือง Thai นี่เป็นรถเข็นใหญ่นะครับ <laughs> คน Thai ชอบใช้รถเข็นเล็ก ๆ นะครับ โอเค ถ้าเราจะลองนี่ใส่นะ ผมก็เอาออกอย่างนี้นะครับ อันนี้มันเป็น car seat pack นะ มันจะเป็นสำหรับเด็กที่ โตกว่า 6 เดือน ถ้าเป็น newborn นี่เราจะใช้ carry cot มันจะใหญ่กว่านี้ แต่ว่ากับคันนี้นี่ไม่เป็นไร เราจงเข้าไปใส่นั้นเลยนะไม่เป็นไรนะครับ มีที่เยอะมากเลย แล้วก็เราไม่ต้องแคร์เกี่ยวกับ safety ว่ามันไม่มี cargo net หรือว่าอะไร ถ้าเราจะรถจะชน แล้วก็ของมันจะ พุ่งเข้าไปข้างหน้า safety ในรถจีนนี่ไม่มีนะครับ ผมก็จะให้ดูนะว่ามันมีที่เยอะมากเลยนะครับ คุณคงจะเอารถเข็นอย่างนี้ใส่ได้สัก 2-3 อันแล้วมั้งหรือว่าถ้าคุณมีฝาแฝดก็เอา twin stroller ใส่ได้สบายดีนะ ข้างหลังนี้ไม่เป็นปัญหานะครับ ข้างหน้านี้อาจจะมีปัญหานะครับ ถ้าเราจะเปิดประตู อันนี้นะข้างๆนะตอนเรากำลังชาร์จนะ เปิดไม่ได้ <laughs> เพราะ charge port อยู่นี่นะครับ แต่ว่าอย่างนั้นมันก็ดีนะว่ามันมีอะไรก็ไม่รู้ stop นั่นนะไม่ให้เราพัง charge port นะครับ <laughs> ถ้าเราจะเปิดประตูนี่เราก็ต้อง เอ้ยเดี๋ยว ต้อง unlock charge port ก่อน แล้วก็ต้องปิด อันนี้นะครับ ปิด charge port แล้วทีนี้ก็เปิด ประตูได้นะครับ ID Buzz นะ มันก็มี sliding door เหมือนกันนะ แต่ว่า charge port ของ ID Buzz นะ มันอยู่หลังสุดนี่เลยนะครับ ก็แปลว่าเราสามารถที่จะชาร์จได้แล้วก็เปิดประตูข้างๆได้นะ แต่ว่าเบาะกลางนะครับคือ Power District ของคันนี้นะ ดูสิมันโคตรเลิศเลยนะครับ <laughs> ว้าว ไม่รู้จะเรียกเป็น executive seat หรือว่า business class seat นะครับ โอเค แล้วก็เนี่ย เรามี cup holder ที่นี่นะครับ อันนี้มีจอนะครับ เราสไลด์สไลด์เป็นอย่างนี้นะถ้าเราไม่อยากจะใช้จอนะครับ มี เอ้ยเดี๋ยวหรือว่าต้องกดอย่างนี้ มีโต๊ะกินข้าวหรือว่าโต๊ะทำงานนะครับ เปิดมาอย่างนี้นะครับ แล้วก็นี่ก็มีที่ไว้ของมี USB A USB C แต่ว่าเราเปิด 2 อันนี้พร้อมกันไม่ได้มันชนกัน นอกจากว่าเราจะสไลด์ เบาะไปข้างหน้าหน่อยนะครับ แล้วก็โอเค แล้วก็เนี่ยจะให้ดูนะ เราเอา memory ถ้าเราจะ เดินทางไกลหรือว่าจะ relax นะครับ ก็สามารถที่จะ <laughs> ทิลได้อย่างนี้ แล้วก็มันมีที่ไว้ขานี่ครับ มีอีกอันหนึ่งนี่ที่ไว้เท้าที่นี่นะครับ นี่มีที่ถือนะครับ เนี่ยโคตรเลิศเลยนะ ว้าว ฮะ เนี่ย แอมนั่นนั่งในนี้นะ แล้วก็เขาก็แบบประทับใจมากเลยว่าว้าวมันสบายมากเลยเขาไม่เคยนั่งรถคันไหนที่มันสบายขนาดนี้นะครับ แล้วก็คุณสามารถที่จะเอนได้มากกว่านี้ ถ้าคุณอยากจะพักผ่อนนะ เนี่ยจะให้ดูนะ มันเอนได้เยอะแค่ไหนนะ แบบเหมือนเตียงเลยนะ ใช่ ถ้าคุณต้องชาร์จนานหรือว่ากำลังรอเมียช้อปปิ้งนะครับ ก็ อยู่ในนี้นอนสบายเดี๋ยวเราต้องลองเราต้องลองโอเคโอเคอ่ะ ลองนั่งหรือว่าลองนอนในนี้ ว้าว สุดยอดเลยนะครับ โอ้ว้าว แล้วก็ จะเปิด หรือว่าปิดก็ได้ ซันรูฟแล้วก็อันนี้เปิด glass ได้แล้วนะครับ ข้างหน้าก็เหมือนกันนะครับ โอเค แล้วก็เดี๋ยวเราจะ recall memory ผมได้ save ไว้ memory 2 นะครับ มันก็จะกลับไป แล้วก็อันนี้ก็มี 230 โวลต์ AC ถ้าจะชาร์จคอมหรือว่าอะไรนะครับจะมันเป็นแค่ 150 วัตต์นะโอเคอ่ะ ก็เช็คว่าอันนี้มันใหญ่แค่ไหนนะ49เซนติเมตรเลย โอ้โห แล้วก็ ทางนี้อ่ะ49 เหมือนกัน อ๋อ แต่ว่าถ้าคุณจะเข้าไปข้างหลังเนี่ยทำยังไง เพราะว่าเบาะนี่มันโคตรใหญ่นะ มันไม่ใช่เหมือนคันอื่นที่เราอาจจะสไลด์เบาะไปข้างหน้าได้เราก็ เดินเข้าไปข้างหลังเบาะ แต่ว่ามันมีวิธีหนึ่งครับ คุณต้องกดปุ่มนี้นะครับ Voila <laughs> เบาะมันจะ ขยับไปข้างหน้าแล้วก็ ขยับออกไปนะครับ แล้วก็จะมีที่เดินไปนี่ได้ แต่ว่าคุณก็อย่าลืมนะว่า อย่ามี leg day เยอะไปนะ เพราะถ้าขาใหญ่ไปนี่ เออข้ามไปไม่แต่ว่าตอนนี้เราสามารถที่จะเปิดสองข้างพร้อมกันได้อ๋อโอเคโอเค <laughs> แต่ว่าเนี่ย ว้าว กลายเป็นอย่างนี้นะ มีที่ข้างหลัง โอ้และส่วนใหญ่นะจะเป็นคันอื่นนะครับ โดยเฉพาะถ้าเป็น SUV ที่มันไม่ค่อยใหญ่ขนาดนี้นะ third row นี่มันจะแคบ แต่ว่าคันนี้นี่ มันสบายนะครับ เนี่ย ถ้าเรานั่งนี้นะ เดี๋ยวโอเค ถ้าเราขยับไปหลังสุดนะ โอเคนี่หลังสุดแล้วครับ เราก็มีที่ เยอะมากแล้วนะ ผมไม่เคยเจอคันไหนที่มี7เบาะที่มีที่สำหรับขาเยอะขนาดนี้แล้วนะครับ <laughs> อันนี้เป็นปุ่มถ้า เบาะข้างหน้ามันบล็อกเราเราก็แล้วเราอยากจะออกเราก็กดปุ่มนี้มันก็จะสไลด์ออกไปอย่างนี้นะครับ อันนี้มีที่ไว้ของนิดหน่อย อันนี้คงจะเป็นสำหรับใส่มือถือใช่ แล้วก็มี USB A มี speaker อันหนึ่งนั่น เหมือนกันข้างนี้ก็มี USB A มี speaker เหมือนกันนะครับ โอเค แล้วก็ อันนี้นะ เบาะโอเค ฝั่งนี้มันก็สามารถที่จะเอนได้ นะครับ แล้วก็เหมือนกันฝั่งนี้ แต่ว่าถ้าเราไม่ต้องการที่ไว้ขาแบบวางขาเยอะไป เราขยับไปข้างหน้านิดหน่อยนะครับนี่จะให้ดูนะ เราก็สามารถที่จะทำอย่างนี้นะ มันมี ที่ดึงอันนี้ แล้วก็เราก็เอนได้ เยอะมาก จะต้องโชว์ว่ามันเอนได้เยอะแค่ไหนนะครับ เนี่ยเราเกือบจะนอนข้างหลังนี้เลยนะ สบายมากแล้วนะ ส่วนใหญ่นี่คันอื่นนี่ หลังสุดมันจะแคบ คันนี้นี่โอ้ สุดยอดแต่ว่า คุณก็อาจจะ แบบขามันจะต้องไม่ยาวไปนะ เพราะว่าถ้าเป็นฝรั่งหรือว่าอะไรนี่ก็อาจจะแคบหน่อยแต่ว่าอันนี้นี่โอ้โห มันมี flexibility เยอะมากนี่นะครับ แล้วก็อีกอย่างนะ ที่นี่มี Isofix hooks หนึ่งอัน ฝั่งนี้นะครับ ฝั่งนี้ไม่มีนะ มีแต่ฝั่งนี้ แล้วก็ข้างหน้านี้ก็มีนะ เออใช่ <laughs> อันนี้คือปัญหานะครับ แต่ว่าหลังสุดนี่นะ มันจะแคบนิดหน่อยนะ เนี่ย มันจะเหลือแค่สัก2นิ้วนะครับ แต่ว่ามันมีวิธีหนึ่งนะเราแก้ได้นะ ถ้าเราเอนนิดหน่อยนะครับ อย่างนี้นะ ถ้าใครที่จะขายาวอยู่นี่ ตอนนี้มันจะดีขึ้นนะครับ แล้วผมก็ต้องพยายามวัดว่า เบาะข้างหลังนี่มันใหญ่แค่ไหนนะครับ โอเค 130เซนติเมตรเลย โอ้โห แล้วข้างหลังนะครับ มีที่เยอะมากแล้วนะ เนี่ยตะขอนี่มันก็เห็นชัดดีนะครับ แต่ว่าปัญหานะครับคือ armrest ข้างๆนี่นะมันใหญ่แล้วมันขยับไปไม่ได้นะครับ แล้วมันจะทำให้มันยากไหมถ้าเราจะเอา Isofix base ใส่อย่างนี้นะครับ เดี๋ยวจะลองดูนะ โอเค แล้วก็ปกติผมก็จะเอาเข้าไปก่อน แล้วก็ค่อยเอา ตะขอนี้ออกนะครับ โอเค แล้วก็มันก็ง่ายดีเพราะเราก็เห็นว่ามันอยู่ไหนเนี่ยเราก็จะได้เสียบเข้าไปได้ ฝั่งนี้ก็ เหมือนกัน แล้วก็เนี่ยทางเข้าก็ใหญ่กว้างสูงดีนะครับ แล้วก็ยืนอย่างนี้ได้นะครับ แต่ว่าตอนนี้นะปัญหาคือ ผมไม่เห็นข้างๆเนี่ย มันจะมี indicator มันเป็นสีเขียวหรือว่าสีแดง ผมไม่เห็นเลยนะครับ เพราะว่านี้บัง อันนี้ก็บัง ก็ไม่แน่ใจคงต้องเดาเอาว่า มันเป็นสีเขียวมั้ง <laughs> แล้วส่วนใหญ่ผมก็จะรู้สึกแล้วว่าเออถ้ามันเข้าไปแล้วมันก็น่าจะอยู่ในที่มันแล้วผมก็ได้ inspect แล้วมันเป็นอย่างนี้นะแต่มันยุ่งยากนิดหน่อยนะครับ แต่ว่าอันนี้อ่ะโอเค ปกตินะ เราจะหมุนไปอย่างนี้นะ แล้วก็เอา car seat ใส่เนี่ย อันนี้มันไม่ได้นะครับ เราจะทำอย่างนี้ไม่ได้นะ มันไม่มีที่ <laughs> เราก็ต้องหมุนให้มันอยู่ใน position backward อย่างนี้ แล้วก็ค่อยเอาใส่อย่างนี้เลย แปลว่าถ้าเราจะใช้กับ Cloud Set 2เนี่ยนะ ฟีเจอร์หมุนนี้กับเบาะอันนี้มันใช้ไม่ได้เลยนะครับ <laughs> แล้วก็ต้องจะออกนะเนี่ย ถ้าเราจะเอาอันนี้ Isofix base ออกมันก็ยากมันเพราะว่า ปกติเราจะเห็นจากข้างเราจะ ดึงจากอันนี้โอเคเนี่ย ยาก ยากกว่าปกติ เพราะว่ามันแคบแล้ว แล้วผมก็ต้องการ บีบ ผมต้องการบีบ นี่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 โอ้โอ้ ยุ่งยากอ่ะ แต่ว่าที่จีนเขาอาจจะไม่แคร์มากกับเอาเด็กใส่ในเบาะนี้มั้งอาจจะให้เด็กอยู่หลังสุดนะมั้ง เอาตอนนี้เบาะอันนี้นะครับมันอยู่ในไม่รู้ว่าจะเรียกอะไรดี open position นะที่เราสามารถที่จะเดินไปข้างหลังได้ก็แปลว่าเรามีที่โอเคสำหรับผู้โดยสารหลังสุดนะครับ เราเอาเบาะ ช้อนชิดไว้อย่างนี้นะแล้วก็เรามีที่เท่าไหร่ข้างหน้าเนี่ยเดี๋ยวลองขยับ ไปหลังสุดนะครับ แล้วก็เช็คดูนะเราจะต้องเช็คดูว่ามันไม่โอ๊ยอ๋อมันไม่ไป มากกว่านี้แล้วโอเคโอเคแล้วก็พยายามจะเอน มากสุดให้มันได้สบายสบายโอ๊ยโอ๊ย สบายสุดแต่ว่าเนี่ย <laughs> พอดีว่าอันนี้อ่ะมันไปชนกับนี่เลยนะ โอเคที่ถือนี่มันก็สบายมันก็ดีนะแต่ว่าบางทีมันกินที่หน่อย เดี๋ยว test ดูนะว่ามันมีที่เยอะแค่ไหนเนี่ย ว้าว มีที่เยอะมากเดี๋ยวถ้าอย่างนี้นี่ ผมก็ยัง 173 เซนติเมตรนะครับถ้าเราลองขยับเบาะไปหน้าสุดแล้วนะ วันนี้ขึ้นอยู่กับว่าคุณยาวขายาวแค่ไหนนะครับสูงแค่ไหนนะแต่ว่าเนี่ยตอนนี้เราก็นั่งสบายอย่างนี้นะครับแล้วก็ลองเอนแต่เราต้องเช็คดูว่ามันไปโดนใส่ข้างหลังนะ โอ้ โอ้ ฮะ โอ้โห สบายมากเลยเนี่ย ผมไม่เคยเจอรถคันไหนที่มันมีที่เยอะขนาดนี้นะครับก็แปลว่าโอเคมันมีข้อเสียนิดหน่อยถ้าเราจะเอา เบาะใส่นะครับ ข้างหลังนี่นะแต่ว่าอย่างอื่นนี่นะครับมันดีมากเลยกับคันนี้นะครับ แล้วเบาะข้างหน้านะครับ มันก็มี ปรับไฟฟ้าได้นะครับ แล้วก็มี memory อยู่ในจอมันยุ่งยากนิดหน่อยแต่ว่าก็มี memory นะก็ดีนะครับแล้วก็พวงมาลัยนี่ ขยับเข้าออกได้แล้วก็ขึ้นลงนะครับ แล้วก็ที่บังแดดนะครับหมุนได้อย่างนี้แต่ว่าดึงออกมาไม่ได้นะครับ และ seat memory มันยุ่งยากนะครับถ้าเรากดนี้นะแล้วก็ recall มันก็ recall นะครับแต่ว่าถ้าเราจะ save นะเรากด ค้างอย่างนี้ไม่ได้นะครับเพื่อที่จะ save แล้วอันนี้มันเป็น home screen มันมีหลาย option ที่นี่นะแล้วมันก็สะดวกถ้าเราจะ save แล้วถ้าคุณจะ save คุณต้องเข้าไปในนี้เข้าไปใน system setting แล้วก็ seat แล้วก็ save current position แล้วก็ต้องกดที่นี่นะกดที่นี่ไม่ได้กดที่นี่มันจะเป็น recall ต้องกดที่นี่ยุ่งยากหน่อย <laughs> แต่ว่าคุณก็คงไม่ต้องใช้นี่บ่อย แล้วก็นี่ก็มีที่ถือนะครับที่จะปิดประตู ผมชอบนะอย่างเงี้ยนะ แล้วก็เนี่ย โอเคมันอาจจะไม่ใช่เป็น luxury มันอาจจะเป็น premium นะครับก็รู้สึกดีหน่อยนะครับ แล้วก็ที่นี่ก็เหมือนกัน โอเค เนี่ยมีที่ปรับแอร์ธรรมดานะครับอันนี้เป็นปุ่มที่จะปรับแอร์นะครับ แล้วก็คุณก็สามารถที่จะ กดที่นี่ก็ได้นะ หรือว่ากดนี้นะครับ แล้วก็ถ้าจะปรับแอร์ข้างหลังนะก็กดที่นี่แล้วก็ เปิดของข้างหลังได้นะครับ แต่เดี๋ยวจะปิดนะเพราะมันจะมีเสียงหน่อยนะครับโอเค แล้วก็ที่นี่ก็มี USB A 2 อันมี 12 โวลต์ข้างหน้านะครับ นี่มีที่ไว้มือถืออะไรไม่รู้ แล้วก็มีช่องใต้นี่นะที่ไว้ของได้ กว้างดีแล้วผมชอบนะ อันนี้มันสามารถที่จะขยับไปได้นะครับ เนี่ยมีหลาย step แล้วนะ ถ้าเราต้องการให้มันอยู่อย่างนี้ก็ได้นะครับ มีที่ไว้ของเยอะเลยเนี่ย ผมชอบอย่างนี้นะ ผมชอบดีไซน์อย่างนี้นะครับ แล้วก็มีที่ไว้แก้ว 2 อันนะครับ อันนี้เป็น wireless charging pad นะครับ แล้วก็มี ที่ไว้ของนี่เอง แล้วก็อันนี้ก็เป็นธรรมดา นะครับ แล้วเบาะนี้ก็มีนวด แล้วก็มี ventilation ข้างหลังนี้ก็เหมือนกันนะครับ ก็มีนวดกับ ventilation มีแต่ข้างหลังสุดที่ไม่มีนะครับ ปรับได้นี่นะ แล้วก็เปิด sunroof ข้างหน้านี่ได้ แล้วก็ เราสามารถที่จะ เดี๋ยวเราต้องเข้าไปในนี้ เราก็เปิดได้แล้วนะ ถ้าเราต้องการเปิดเนี่ย fully open เนี่ย วันแรกนะ ตอนผมรับรถนะมันมีฝน มันได้ฝนตกแล้วก็มีน้ำบนกระจกเยอะนี่นั่นนั่นนี่บอกเฮ้ย แล้วก็ <laughs> ถ้ามันมีน้ำเยอะนะครับ แล้วคุณเปิดนะ มันจะไหลหยดลงมานี่เต็มเลยนะครับ <laughs> ก็ ต้องระวังหน่อยมันแปลกนะทำไมมันใช่ มันจะเอนนิดหน่อยแล้วก็เปิดแล้วก็กลายเป็นน้ำไหลลงมานี่เลยนะแฮนี่บอกเฮ้ยโอเคปิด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  โอเค อ่ะปิดอันนี้แล้วก็ปิดอันนี้นะครับ โอเคอันนี้ก็มีปุ่มที่จะเปิดประตู ข้างหลังได้นะครับ อย่างนี้นะ รถตู้ส่วนใหญ่มันก็จะมีอย่างนี้นะครับ โอเค แล้วก็ปิดปิดปิด และอันนี้ ก็มี makeup light มีไฟนะครับ ฝั่งนี้ก็มีไฟนะครับ โอเค แล้วก็ถ้าเช็คดูนะว่ามันมีที่ เยอะแค่ไหนเนี่ย มันมีที่กว้างมากเลยนะ กับคันนี้เราไม่ต้อง test ดูหรอกว่ามันมีที่เยอะแค่ไหน มันเป็นรถตู้มันมีที่เยอะมากแล้วนะ ขนาดข้างหลังก็ยังมีที่เยอะนะครับ โอเค ตอนนี้คุณก็ได้เห็น Maxus Mifa 9 หรือว่า MG Maxus 9 นะครับ 9 <laughs> แล้วก็ผมก็ว่าอันนี้นะเบาะข้างหลังนี่นะมันสุดยอดแล้วนะครับ ผมไม่เคยเจอคันไหนที่มันดีขนาดนี้นะครับ ถ้าคุณต้องการให้คนข้างหลังนั่งสบายดีคุณต้องซื้อคันนี้นะครับ แล้วก็มันก็ดีหลายอย่างที่ผมได้โชว์ให้ดูนะ เกี่ยวกับ Family Car มีที่เยอะมากนะครับ มันก็มีข้อเสียนิดหน่อย แต่ว่าผมก็ว่ารวมทุกอย่างนะคันนี้มันโคตรดีแล้วนะ2นิ้วนะครับ แล้วก็ขึ้นอยู่กับว่าคุณต้องการไหมคุณอยากได้ไหม แล้วก็ข้อเสียที่คุณเห็นนะ คุณรับได้ไหม โอเค คงจะเป็นแค่นี้นะครับ ขอบคุณที่คุณดูวิดีโอนะ แล้วก็เราก็ไปกันใหม่ สวัสดีครับ